สวัสดีครับ วันนี้เราจะรีวิวตัว Key Case Royal Enfield นะครับ แต่ว่าจะเป็น Key Case แบบที่เป็นสายคล้องด้านบนเป็นลักษณะของตัวเข็มขัดนะครับ ตัวที่เป็น ที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของนี้อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอ ขอเกี่ยวด้านบนนะครับ เป็นก้ามปูใหญ่นะครับ แบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะห่วง นะครับ ห่วงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันใส่ไม่ยากนะครับ แบบที่สามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะห่วงแบบหมุดแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่สี่ที่เราจะทำให้ดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นเข็มขัดแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ เอาตัวที่เป็นกุญแจนะครับ ใส่เข้าไปในตัวที่เป็น ปลอกด้านล่างนะครับ แล้วก็ ดันจัดทรงนะครับ ดันห้ามใช้ห้ามใช้เล็บนะครับ ให้ดันตรงด้านล่างฐานเนี่ยนะครับ แล้วก็จัดทรงประมาณนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นทรงรูปนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือแกะพาร์ทที่เป็นเข็มขัดตรงนี้นะครับ ออก มันจะเป็นเหมือนเข็มขัดเลย เห็นไหมครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะ ร้อยสายนะครับ จากด้านหลังตรงนี้ นะครับ แล้วก็ดึง ถึงประมาณนี้เสร็จแล้วก็ร้อย เข้ารู นะครับ แล้วก็ สอด ดึงออกไปก่อน นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ก็จัดทรงให้มันตรงตรงนี้ก่อน นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ล็อกเข้าไป นะครับ ล็อกเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ดึงให้มันเข้าทรง ก็จะเป็นลักษณะนะครับ ประมาณนี้ก็คือเป็น ออกมาเป็นทรงเข็มขัดอย่างนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ